หลายคนติดใจนะครับโตไวและกินอาหารเก่งนะครับจนต้องทำกระชังเพิ่มขุดบ่อเพิ่มกันเลยทีเดียวเลยครับปลาตัวนี้เลยครับปลากดเหลืองครับผมนี่กินอาหารเก่งมากๆเลยนะครับและก็จะมีบางคนนะครับบอกว่าเลี้ยงแล้วมันหายไปไหนครับผมแจ้งตลอดนะครับมาที่หน้าฟาร์มก็เคยแจ้งไว้แล้วว่าต้องให้อาหารสม่ำเสมอเขาเป็นปลากินเนื้อนะครับถ้าเราไม่ให้อาหารสม่ำเสมอมันก็จะกินกันมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับแต่คนที่ให้อาหารเรื่อยๆนะครับทุกวันสม่ำเสมอโตเร็วโตไวและใหญ่มากนะครับผมปลาตัวนี้กดเหลืองเป็นปลากินเนื้อระยะเวลาการเลี้ยงอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับหรือบางคนห้าเดือนก็จับได้เพราะว่ากินอาหารเก่งนะครับใช้อาหารปลากินเนื้อนะครับผมอ่าหรือเราจะเลี้ยงยาวไปถึงหนึ่งปีก็ได้ครับยิ่งใหญ่ยิ่งราคาสูงนะครับสำหรับปลากดเหลืองครับนี่เลี้ยงไปที่ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วก็จะมีไข่ทุกตัวเลยนะครับเหมาะเลี้ยงบ่อดินกระชังในบ่อดินนะครับบ่อดินโตเร็วที่สุดกระชังควรแช่ให้มีตะไคร่น้ำตะกอนดินจับกระชังก่อนนะครับอย่างน้อยสิบวันแล้วค่อยมารับปลาไปเลี้ยงนะครับให้อาหารปลากินเนื้อทุกวันเช้าเย็นนะครับโตเร็วโตไวและตัวใหญ่แน่นอนนะครับมันนี้มาครับ หลายๆคนนะครับเหมือนอย่างที่บอกถูกใจมากนะครับหลายคนเลี้ยงได้นะครับเลี้ยงไปแล้วก็เลี้ยงเรื่อยๆนะครับแต่คนที่เพิ่งมาเปิดใจเลี้ยงติดใจจริงๆกลับมาบอกผมนะครับ ได้เสียงตอบรับดีมากสำหรับปลากดเหลืองมือใหม่นะครับเขาบอกว่า เลี้ยงง่ายเลี้ยงไม่ยากกินอาหารเก่งโตเร็วโตไวแค่เราให้อาหารสม่ำเสมอเช้าเย็นนะครับกินอาหารเก่งมากปลากดเหลืองจะเปลี่ยนสีตามน้ำอันนี้อยู่น้ำใสบ่อปูนก็จะสีนี้ถ้าลงบ่อดินก็จะออกเหลืองเลยนะครับสวยงามมากครับปลากดเหลืองนะครับจากปลาแม่น้ำสู่ปลาเศรษฐกิจเลี้ยงง่ายราคาดีมีความต้องการมากนะครับผมปลากดเหลืองเลี้ยงแล้วจะมีไข่มีลูกไหมมีนะครับแต่เขาจะกินลูกกันเองเพราะเขาเป็นปลากินเนื้อนะครับผม บอยพันธุ์ปลาจบครบที่เดียวเรื่องพันธุ์ปลาและอาหารปลาวิธีการเลี้ยงนะครับมาได้อยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ด่วนโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ระวังมิจฉาชีพระวังโดนแอบอ้างด้วยนะครับมีเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเรามีพันธุ์ปลาหลากหลายมากมายนะครับอาหารปลาทุกชนิดเลยนะครับสูตรเริ่มแรกนะครับผมมาได้ยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลานะครับปลาอื่นๆรอติดตามชมนะครับเรา อยากให้ทุกคนเลี้ยงปลาและมีความสุขประสบความสำเร็จในการเลี้ยงปลานะครับผม เลี้ยงปลาต้องได้กินปลานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ หลายคนติดใจกินอาหารเก่งโตไวมากสำหรับปลากดเหลืองนะครับเหมาะเลี้ยงบ่อดินนะครับกระชังในบ่อดินเลี้ยงได้นะครับต้องแช่กระชังให้มีตะไคร่น้ำและตะกอนดินจับก่อนนะครับแล้วมาเอาปลาไปเลี้ยงแต่บางท่านเลี้ยงแล้วว่าหายไปไหนหายเพราะว่าให้อาหารไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่องนะครับเขาเป็นปลากินเนื้อเขากินกันเองก็เลยไม่ค่อยเหลือนะครับถ้าเราให้อาหารทุกวันเช้าเย็นนะครับผมก็จะรอดเยอะแล้วก็โตไวมากครับห้าเดือนเริ่มจับได้นะครับแต่ ระยะเวลาการเลี้ยงที่เหมาะคือ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ แล้วตัวเมียก็จะมีไข่เองตามธรรมชาติเลยนะครับ ถามว่ามีลูกไหม มี แต่เขาจะกินลูกกันเองนะครับ เพราะเขาเป็นปลากินเนื้อนะครับ บ่อดินโตเร็วที่สุดเหมาะที่สุดนะครับ ปลากดเหลืองสวยๆเปลี่ยนสีตามน้ำนะครับ อยู่บ่อดินก็จะเหลืองสวยเลยนะครับ ด่วนโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับ